ค่ะเนาะวันนี้ยายวันจะพามาดูผีเสื้อนะคะ ดอกผีเสื้อนะ ดอกผีเสื้อนะคะ ก็จะเป็นใบสีม่วงนะ ทำไมเขาถึงเรียกผีเสื้อนะ ก็เพราะมันเหมือนผีเสื้อจริงๆนะ FC ดู เห็นไหม เหมือนผีเสื้อนะ เห็นไหมสวยนะจะมีดอกสีม่วงนะ ดอกจะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงขาวนะ สีม่วงขาว แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวยายวันจะพาไปดูอีกแบบหนึ่งนะ ดอกผีเสื้อนะคะ อันนี้คือผีเสื้อนะคะเนาะ เป็นยังไงเนาะ เรามาดูลำต้น เราจะมาดูลำต้นนะ เป็นก้านขาวๆออกมา ลำต้นก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่แล้วนะคะ ทุกคนเนาะ นี่คือดอกผีเสื้อนะคะ ทุกคนนะ ผีเสื้อ นี่จะเป็นสีคล้ำนะ สีคล้ำ สีคล้ำนะคะ ดอกผีเสื้อ ก็ดอกสีม่วงอ่อนๆ ขาวๆนะ เอาแล้วทำไมอันนี้ มันไม่ออกแดดใช่ไหม <laughs> มันถึงเป็นสีชมพู ทุกคนดูสิ ผีเสื้อเหมือนกันนะคะ แต่อีกสีหนึ่งนะ อีกสีหนึ่ง อันนี้ก็ดอกผีเสื้อ นี่นะคะยายวันจะมาเปลี่ยนดินใหม่เนาะ ดินเดิมนะ ที่เจ้าของเขาให้มาเนาะ อันนี้คือต้นผีเสื้อนะคะเนาะ นี่เห็นไหมคุณ มันจะมี เหมือนขมิ้นนะคุณเนาะ ดูนี่เนาะ มันจะเหมือนขมิ้นนะ นี่ยายวันแกะเอามาล้างนะคะ นี่แกะ นี่หัวดั้งหัวเดิมเขานะคะ นี่เนาะ มันจะเป็นหัวเหมือนหัวขมิ้นเนาะ หัวเก่าๆแก่ๆนะคะ แล้วเขาก็จะแตกนะ แตกออกมาเห็นไหม เขาก็จะแตกออกมานะ ยายวันก็ มาแกะนะคะ แกะ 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 แกะล้างเนาะ นี่ยายวันก็มาแกะ แกะ เดี๋ยวยายวันจะแยกนะคะ แยกออกเนาะ แยกออก เขาจะเหมือนขมิ้นนะคะ นี่เห็นไหม เหมือนขมิ้นนะ หัวนะ นี่เหมือนขมิ้น ที่ยายวันไปซื้อมาเขาจะใส่กระถางนะ กระถางเนี้ยเห็นไหม มีรูแล้วเสร็จแล้วเขาเอาดินเหนียวเนาะ ดินเหนียวทั้งนั้นเลยคุณเนาะ มันก็ทำให้ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวยายวันจะเอาดินเนี้ยใส่ก้นกระถางเนาะ เอาดินนี้ใส่ก้นกระถาง แล้วก็ไอ้ดินอันนี้คือดิน ผสมก้ามปูนะ ไอ้ดอกอะไรนะ ใบจามจุลีนะ อันนี้เนาะ ผสมจามจุลี หรือฉำฉานั่นแหละเนาะ ถ้าสมัยโบราณเขาก็เรียกต้นฉำฉาเนาะ และอันนี้นี่ ผสมมะพร้าวนะคะกาบมะพร้าวเนาะ เราจะเอาผสมกันนะ ขั้นแรกยายวันจะเอานี่ใส่ก่อนนะเอาดินเหนียวใส่ นะยายวันจะเอาดินเหนียวใส่ก่อนนะคะดินเหนียวใส่แล้วก็จะรองด้วย ดิน ผสมจามจุรีนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ก้านมะพร้าวเนาะ แล้วก็จะใส่ปลูกอันนี้ลงไปใหม่นะคะเราจะเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ แล้วดูอาทิตย์หนึ่งนะคะหรือประมาณอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์เดี๋ยวยายวันจะมาอัปเดตให้ดูนะคะตอนนี้ก็เรามาลงมือปลูกกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะน้องก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะให้ยายวันด้วยนะคะเดี๋ยวยายวันจะมาปลูกก่อนนะคะ